ค่ายนักผจญภัยตัวน้อยกับหนึ่งวันของน้องๆเตรียมอนุบาลโรงเรียนชาญรัตน์วิทยาจะสนุกสนานขนาดไหนไปดูกัน ฐานลอดอุโมงค์ให้เด็กๆได้พัฒนากล้ามเนื้อและความยืดหยุ่นของร่างกาย เดินตามรอยเท้าสัตว์ช่วยพัฒนาทักษะการทรงตัวและการสังเกตลักษณะรอยเท้าสัตว์เล็กๆฐานฟังเสียงสัตว์ฝึกทักษะการฟังพัฒนาสติปัญญาจากการฟังเสียงสัตว์ต่างๆลิงน้อยปีนป่ายพัฒนากล้ามเนื้อใหญ่และเพิ่มความมั่นใจให้ลูกๆตัวน้อยจับผีเสื้อช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ด้วยการหยิบจับใบไม้ของหนูพัฒนากล้ามเนื้อเล็กฝึกสมาธิและปลูกฝังการรักธรรมชาติไม่ใช่แค่การฝากเลี้ยงแต่เราคือบ้านหลังที่สองที่มากไปด้วยความรักความอบอุ่นทุกการเติบโตของเด็กๆคือสิ่งที่เราใส่ใจและเชื่อว่าพัฒนาการที่ดีเริ่มต้นที่ความสุขและความปลอดภัยของพวกเขามอบของขวัญที่ดีที่สุดให้ลูกรักของคุณด้วยการเรียนรู้ที่สนุกสนานและมีคุณภาพไปกับเรา